เกโจโมสามาหลายปี เกโจโมสา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ
มาแล้วครับ
วันนี้อาจารย์
อาจารย์ตุลครับ
ตุลค่ะ จะมาทายดวงคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ มาพบกับคุณผู้ชมนะคะ แทนอาจารย์จักรค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้อีก
<laughs> ครับ
2 วันนะคะ
ครับ
วันนี้กับวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็คือวันนี้วันเสาร์ที่ 25 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะในรายการ
ครับ ล้อปมข่าวครับแม่อาจารย์จักรนี่โดนเก็บไปแล้วเหรอฮะ
ล้อปมข่าวค่ะวันนี้ ใช่ค่ะ เก็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่ไปแต่งกงแต่งกรอะไร
<laughs> ยาวมากอ่ะ
เก็บเนื้อเก็บตัว
หลายบทเลยเนี่ยบอกอาจารย์เนี่ยอาจารย์มาโฟนอินคุยหน่อยไหมว่าอาจารย์แต่งก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ครับ
<laughs> ให้ไปอ่านเองนะคะ
ถ้าเป็นกลอนก็ขอให้อยู่ในกลอนอาจารย์จักรบอกอย่างนั้นวันนี้เลยต้องขอมาแทนอาจารย์จักร2
ก็คือไปดูได้ใช่
วัน
ใช่ค่ะ
และที่จะเริ่มพูดเป็นเรื่องอื่นใดไปไม่ได้ระหว่างธรรมกายยูไนเต็ด
ค่ะกับ DSI
กับ DSI Army
United <laughs>
<laughs>
สนุกสนานมากทุกคน
แต่เกมนี้ตอนนี้เนี่ยยังถือว่าเสมออยู่นะ
ยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอะไรยังไงใช่ไหมเป็นต่อใครเป็นต่อเปล่า
คุณสัทมน ใช่ครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทางDSI
ค่ะ
Army เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะมีความเป็นต่ออยู่นิดหน่อยเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายความชอบธรรมในการบังคับใช้กฎหมายที่ต้องยกให้
ค่ะ อ๋อ
DSI
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าไปมอง
กลยุทธ์
มุมของกลยุทธ์ธรรมกายยูไนเต็ดก็น่าสนใจเพราะว่าธรรมกายยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็จะเก๋าเกม
ใช่
ลงสนามมานาน
กระพงได้ไหมไม่เอาเก๋าเอากับกระพง
อะไรนะ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะอะไรฮะเพราะธรรมกายลงสนามมานาน
อะไรเรื่อง
DSI เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาใหม่ไม่นาน
เอาง่ายๆว่าการข่าวหรือการแบบเผยแพร่ในโลกโซเชียลเนี่ย
โอ้ ครับ
ต้องยกให้ธรรมกายเขานะ
ต้องยอมเขาอะ
เขาบอกไปเจอห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องแบบใหญ่ใต้ดินที่การสื่อสารมันแบบอลังการเวอร์วังมากแบบโอ้โหเหมือนสถานีโทรทัศน์หนึ่งสถานีเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ คือ จอในธรรมกายกับจอสถานีเราเนี่ยจอธรรมกายเยอะกว่าคุณผู้ชม
ใช่ไหม
มีเป็น200จอเนี่ยโอ้โหดูกันทั่วเลยนะครับนี่เขายังไม่ไปเจอ
โอ้โหพรึบเลย อะไรฮะ
ตรงฐานปฏิบัติการ
ยังนะยังเข้าไม่ถึงนะ
ตรงลูกโลกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะมีฐานปฏิบัติการนะครับของสาธุบอท
สาธุบอท
สาธุบอทเนี่ยมาจากสาธุ
ฮะ แล้วกับโรบอท
รวมกับโรบอทนะครับ
อ๋อเหรอ
สังเกตดูว่าถ้าเกิดว่ามีข่าวของพระธรรมกายจะมีผู้ใช้คอมพิวเตอร์จำนวนมากผู้ใช้ Facebook จำนวนมากเนี่ยเข้าไปตอบโต้
ฮะ อืม อืม อืม
แล้วก็สรรเสริญเยินยอท่านธรรมชโยดีอย่างงูดีอย่างงี้เนี่ยนะฮะนี่เป็นปฏิบัติการของสาธุบอทที่เขาบอกว่าในห้องนั้นมีคอมพิวเตอร์นับร้อยร้อยเครื่อง
นั่น นี่ ที่จะทำการตอบโต้
แล้วก็มีคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายของเรา
โอ้โหเก่งนะ
ที่บอกว่าแม่ไปวัดก่อนนะลูกนะแม่ไปทำบุญ
<laughs>
นะพอถึงวัดทำไงฮะ
ไม่ใช่ทำบุญเลย
ขึ้นไปฐานลูกโลกแล้วก็ไป copy paste copy paste copy paste ในวัดพระธรรมกาย
ปฏิบัติภารกิจ โอ้ยดูนี่คุณแม่คุณยายเนี่ย
มีคนเขียนสคริปต์ให้ด้วย
จริงดิโอ
ถามว่ารู้ได้ยังไงหมอมโนบอกมา
้ ใช่แล้วหมอมโนก็บอกว่าตอนนี้ ท่านยังอยู่ในวัดพระธรรมกายก็ไล่เล่นซ่อนหากันไปสิแล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในโซน
ครับ
B
ครับ
นะคะอยู่ในอาคารนี้แหละที่บอกว่าเป็นลูกโลกนี่แหละนะคะทั้งหมดมี12ชั้นใช่ไหมเหมือนกับท่านเนี่ยอยู่ชั้น6หมอวโนนี่จะมีตลอดเลยนะมีอัปเดตตลอดเพราะว่าเขาบอกว่ามีสปาย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
อยู่ในนั้นด้วย
ส่วนหมอมโนจะจริงหรือมโน
ก็ค่อยว่ากัน
ตามชื่อเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าถ้าดูตามหลักการเราฉายภาพถอยออกมานะครับไม่ต้องพูดถึงการปะทะอะไรกันเนี่ยนะครับจะเห็นว่าปฏิบัติการของ
ค่ะค่ะ อืม อืม อืมอืมอืม
DSI ครั้งนี้เข้าไปเพื่ออย่างเดียวก็คือไปจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
อืม ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ เพราะไปเบียดบังเอาทรัพย์ของคนอื่น
ใช่ค่ะ
มาเป็นทรัพย์ของตัวเองแค่นี้เอง
ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนไม่เป็นการพื้นรุกพื้นที่ป่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายที่มากๆเลยแต่ว่ามีการบิดเบือนข้อมูลหาว่าเราจะไปทำร้ายพระจะไป
ก็ 300คดีอ่ะ ครับ
ปะทะกับพระบ้างบางคนก็ออกมาบอกว่าเนี่ยนายกใช้มาตรา44มันไม่ได้คือถ้าเกิดว่าเราให้เปิดทางให้ไปค้นตัวไปค้นว่าพระธรรมชโยในวัดหรือเปล่าแค่นั้นไม่เจอก็จบใช่ไหมแต่บิ๊กป้อมออกมาพูดแล้วนะบอกถ้าเดือนนี้ไม่เจออีก1
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
เดือนค่อยค้นปีนึงก็ค้นบิ๊กป้อมจะไม่ยอม
ครับ เพราะอะไรครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราค้นไม่เจอเขาก็ออกแต่วัดพระธรรมกายคุณผู้ชมมีพื้นที่กว้างขวางเป็นหมื่นๆไร่
อืมอืม อืม โอ้ มันจะไปค้นวันเดียวเจอได้ยังไงถูก
จะรู้ไหมว่าจะไปซุกตรงไหน ให้เขาค้น2 วัน
ไม่ได้หรอก
อีกวันหนึ่งปิดไม่เข้า
อืม
ไม่ได้นี่คือที่สำคัญนะครับและถามว่าข้อมูลทั้งหมดนี้
อืม อืม อ่ะ
คนฝั่งวัดพระธรรมกายเชื่อไหมว่าเขาไปค้นอย่างเดียวเขาไม่เชื่อเพราะความเข้มแข็งของสำนักสื่อสารที่เราบอกว่านี่คือแต้มต่อของวัดพระธรรมกาย
อืม องค์กร ใช่
พูดอะไรศิษย์ก็เชื่อ
เคยตอนนั้นเคยคุยกับคุณองค์อาจนะเขาก็บอกโอ้โหที่นี่นี่พระดูแลอย่างดีเลยนะคะองค์อาจกลับมาแล้วนะมาโพสต์
ครับ ครับ
Facebook ใหญ่เลยส่งมาให้ดิฉันด้วย
ครับ อ๋อฮ่า
<laughs> ส่งมาให้ดิฉันด้วย
ครับนี่ซีกับคุณองค์อาจนะ
ค่ะก็ ไม่ก็คือบอกว่าเขาก็ส่งมาแล้วก็อ่านอะไรอย่างนี้ก็มีแบบพูดถึงว่ามีการไปทำร้องเรียนจดหมายให้กับองค์กรพระโลกหรือว่าองค์กรของ
<laughs> ครับ ครับ
UN อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะซึ่งก็ต้องดูว่าจริงหรือไม่อะไรยังไงค่ะทีนี้สำนักสื่อสารองค์กรเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจะเป็นการข่าวเนี่ยต้องยกให้เขานะ
ครับ ครับ
ต้องให้เขามาสอนรัฐบาลหรือเปล่าเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่รัฐบาลหรือว่า DSI สื่อสาร
ค่ะ
กับธรรมกายสื่อสารเนี่ยคนละเรื่องคนละราวไปเลย
ค่ะ พออะไรมาปุ๊บเขาตอบปั๊บใช่ไหมแต่ดีไซน์เมื่อก่อนเป็นไงรอแถลงก่อนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ครับ รอแถลง Facebook ไลฟ์ก็ไม่มี นี่พระสนิทวงศ์เนี่ยโพสต์ Facebook ทุก3 นาทีผมจะไปหาข่าวอันเดิมเอาหาไม่เจอแล้ว
ไปแล้ว
อยู่ข้างล่างสุดแล้ว
พระนพดลอีกคนนึงอีกองค์รูปนึงเก่งมาก
ขยันทำงานมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเห็นว่า DSI กำลังเข้าไปเพื่อที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
ค่ะ
แต่คนวัดพระธรรมกายคุณผู้ชมเขาไม่ได้คิดแบบนั้น
เขาคิดยังไง
เขาคิดว่าตอนนี้รัฐบาลที่เข้าไปเนี่ย
กำลังจะ
เพราะถังแตก
อ๋อไม่มีตังค์
กำลังจะไปเบียดบังเอาทรัพย์ของพระ
อะไรเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็คือเอารูปเหมือนหลวงปู่สด
อ๋อ
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยนะ
ที่เป็นทองคำเนี่ยเหรอฮะ
ที่เป็นทองคำหนัก1 ตันเนี่ย
1 ตันเลยเหรอ
จะยึดมาแล้วก็เอามาจ่ายเงินเดือน
ให้กับข้าราชการ
ข้าราชการหรือจะจ่ายนู่นจ่ายนี่
มันจะเป็นไปได้ยังไง
นี่อีกหนึ่งเรื่องนะครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาพูดกันว่าสาเหตุที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่ามีอีกศาสนาหนึ่งเข้ามาชักใยลุงตู่
เออ ค่ะ เดี๋ยวก่อน อืม
เพื่อที่จะให้เอาศาสนาเนี้ยเข้ามาครอบงำแล้วศาสนาพุทธจะได้ตกไป
อืม นี่เขาบอกเลยนะว่าสนชเนี่ยเป็นอิสลาม
ครับ
เป็นหมดเลยเออมันจะเป็นไปได้ยังไง
พูด ถึงศาสนาอื่นแล้วก็โจมตีศาสนาอื่น
เออ นั่นน่ะสิ
ทั้งที่เขาก็อยู่ของเขา
เขาไม่ได้มายุ่งกับคุณเลยค่ะ
ครับ
ระวังงานเข้านะคะอืม
นั่นน่ะสิครับ เนี่ยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าคนมันมีแผลคุณจตุกมล
ค่ะ พยายามกลบไงกลบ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 
คนมันมีแผลเวลาพูดอะไรออกมาเนี่ยก็จะมีคนแย้งแทนรัฐบาลรัฐบาลก็แย้งส่วนหนึ่ง
อืมอ่ะ อ่า
คนที่แย้งรัฐบาลก็มีส่วนหนึ่ง
แล้วรัฐบาลแย้งยังไง
เช่นเรื่องของไปเอาทองเพราะรัฐบาลถังแตกเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ไปฟังเสียงลุงตู่กันนิดนึงเรื่องนี้เชิญครับ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องมาบอกผมจะไปยึดพระเพออะไร ทองคำอะไรมาโอ้ยผมยังไม่รู้อยู่ไหนมีเหรอ มีป่ะ แล้วแน่ใจไหมพระแท้แหละ ไอ้ที่เอาเงินไปเนี่ยไปหล่อพระองค์ขนาดนั้นน่ะ ก็มันยังรั่วไปสหกรณ์เครดิตยูเนียนเลย
ดูดิฮะ
ค่ะ
นะครับลุงตู่เนี่ยถึงกับบอกเองมันจริงหรือมันปลอมนะครับแต่จากการตรวจสอบเนี่ยทองจริงแน่นอน
ค่ะ อา อืม
ทองที่เอาไปหล่อหลวงพ่อสดเนี่ยนะฮะ
ที่เป็น รูปเหมือนหลวงพ่อสดเนี่ยค่ะ
ครับ ทองจริงแน่นอนแต่จะจริงเท่าไหร่ยังไงเนี่ยไม่ทราบทำไมถึงต้องเชื่อว่าทองจริงเพราะเวลาเขาหล่อเนี่ยคุณสันติมนเคยไปดูไหมครับ
อืมอืม อืม หล่อพระใช่ไหมเคย
คุณหญิงคุณนายก็จะถอดสร้อยถอดแหวน
ก็จะถอดน้อยอะไรออกมา
แล้วก็จะหย่อนลงไปตรงนั้น
ดิฉันมีแค่อะไรรู้ไหม
มีอะไรฮะ
เหรียญสลึง <laughs> ได้บุญได้บุญได้บุญ
เหรียญสลึงไม่เอา เหรียญสลึงไม่ให้หล่อ
เอาเหรอไม่
เหรียญสลึงไปวางข้างๆไปวางในกะละมัง
เอาเหรอ ไม่เขาบอกว่าไปหลอมได้อ่ะดิฉันก็เก็บเหรียญสลึงไว้นะ
เนี่ยนะครับ ครับแต่มันก็มีข้อที่มีข้อสังเกต
ค่ะ
โดยนักข่าวที่เขาไปหามานะครับปรากฏว่ามีการให้ข้อมูล
อืม
จากช่างของกรมศิลป์คุณบุญส่งนุชน้อมบุญมาตั้งแต่
อืม อืม
23 ธันวาคม 41 ในสมัยนั้นที่โฆษณากันว่ารูปหล่อหลวงพ่อสดหนัก1ตัน
ค่ะ อืม
แต่จริงๆไม่ถึง1ตัน
อา
เพราะคุณบุญส่งเนี่ยเป็นคนที่ดูแลการผลิต
อ๋อ
บอกว่าใช้ทองจริงเนี่ยนะครับ 99.5% เนี่ย
ค่ะ
หลอมเบ้าละ 60 กิโล
กิโลเออ
ใช้ไป7เบ้า
อืม
รวมกันก็
420กิโล
420 กิโลแล้วฮะโอ้โหคุณสุรมนคูณไวมากผมยังคิดอยู่เลยนะ
เออ <chuckles>
แปลว่าไม่ถึง1ตัน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แล้ววัดไปโฆษณาได้ยังไงบอกรูปเหมือนหลวงพ่อสดทองคำแท้หนัก1ตัน
1 ตันมันกี่โลอะ
1ตันก็1,000 โล
อ๋อ1,000 โลเหรอ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
<laughs> ดิฉันตกเลขฉันคำนวณคูณเป็นแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้
<laughs> คุณแต่เทียบไม่ได้ ไอ้นี่มุสานะ
เออ
ถูกไหมฮะ
อืม
มุสาอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้อืม
เพราะตัวเองเป็นพระเป็นเจ้า
ใช่อันนี้ไม่ได้ค่ะ
นะครับ นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือพระนพดลก็ยังมุสาต่อ
ครับ
นะคะบอกว่าเนี่ยทางด้านของเวลาที่มีเรื่องยุ่งพระธรรมกายเนี่ยรัฐบาลเนี่ยสนชได้ออกเรื่องหลายเรื่องเลยอย่างเช่น
ครับ
ยกเลิก30 บาทรักษาทุกโรคยกเลิกอบตยกเลิกเบี้ยคนชรายกเลิกเบี้ยพิการ
ครับ
ยกเลิกเงินอุดหนุนวัดยกเลิกอะไรนะใช้ประกาศใช้พรบอิสลามพูดอย่างนี้เลยนะประกาศใช้พรบอะไรนะ
ครับ
อะไรเนี่ยสักอันหนึ่งแล้วก็บอกว่าจากเงินภาษีพวกคุณ
ครับ
โอ้โหนี่พระนะเนี่ย
นี่พยายามจะเบียดบังไปถึงเรื่องว่ารัฐบาลถัง้แตก
ไม่ได โอ้
แล้วกำลังจะมาเอาเพราะว่าธรรมกายมั่งคั่ง
อืม
บิดเบือนข่าวไปถึงขนาดนั้น
อืม
นี่คือสิ่งที่ เรื่องของสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้ทำคุณผู้ชม
เขาทำกันซึ่งมันไม่ดีนะมันกลายเป็นว่าเป็นการบิดเบือนข้อมูลจริงๆสำนักสื่อสารองค์กรต้องมีการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงข้อจริงไม่ใช่ข้อเท็จด้วย
ซึ่งมันไม่ดี ครับ ครับ ครับ
อันนี้กลายเป็นข้อเท็จไปไม่ใช่ข้อจริงนะคะ
นะครับรวมถึงเรื่องการสื่อสารอื่นๆที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า
มีไงบ้างคะ
เรื่องของข่าวสาร
อืม
ตรงไหนเป็นจุดไหนที่เพลี่ยงพล้ำเขาก็จะไปอุด
อืม อืม
เช่นเพลี่ยงพล้ำให้กับทีนิวส์เพลี่ยงพล้ำให้กับอมรินทร์ทีวี
เอาเพียงรับกับเนชั่น
ให้กับเนชั่นเพราะ
จนห้ามเลย
นะครับ3สำนักข่าวนี้
เขาแบบเขาค้นเนี่ย
เขาใส่กันเต็มที่ดังนั้นไม่ให้เข้านี่หนึ่งเรื่องนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าการเอาภาพที่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านก็ดีของพระก็ดีของเณรก็ดีออกไปสู่สายตาประชาชน
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทีนี้บางเรื่องบางราวเนี่ยก็ต้องดูความเหมาะสมอย่างเช่นไปเอาลูกเขาที่เป็นเณรเนี่ยนะครับมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ อืม ให้บอกมีพระพามาด้วยนะ มีพระพามา
แล้วก็ พระเนี่ยพามาบอกว่าจะพามาปฏิบัติธรรม
ที่ไหนได้
จะพามาสอบที่ไหนได้เอามาเกาะลูกกรง
อืม
เณรก็หลับอย่างนี้
หลับ
นะฮะเกาะลูกกรงหลับอย่างนี้
<laughs> น่าสงสารนะ
แล้วก็ถ่ายรูปเณรที่เกาะลูกกรงหลับเนี่ยเอาไปให้ทั่วโลกดูบอกว่านี่ดูซิ
เออ เออ
DSI กำลังจะมาเบียดเบียนพระเบียดเบียนเณร
เออ
แต่ทั้งที่ตัวเองเป็นคนเอามานะ
นะแล้วก็มาเป็นแถวหน้าด้วยเขาใช้เด็กเป็นโล่ได้ด้วยเหรอ
อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เออ
แม้แต่ม็อบเหลืองม็อบแดงอะไรก็ตามเนี่ยเด็กเขาไม่ให้เข้านะแต่วัดพระธรรมกายเนี่ยตัวเองบอกเองว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
เขาไม่เคยทำเลยถูกต้องค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่กำลังจะใช้แก๊สน้ำตากำลังจะตัดน้ำตัดไฟกำลังใช้ความรุนแรง
อืม อืม นี่บอกมาตลอดเลยทุกวัน
แต่ตัวเองเอาเณรมาไว้ข้างหน้า
อืม
เรื่องนี้ผิดหลักมนุษยธรรมอย่างแรง
ไม่ใช่แค่เณรผู้หญิงคนแก่
ครับ
ก็มาอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
ไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิ
เรื่องนี้ฝากไว้นะครับว่า
ฝากไว้ด้วย
ถ้าเกิดว่าแอมเนสตี้ที่บอกว่ารับจดหมาย
เนี่ยจะมาเชื่อมโยง
ของธรรมกายแล้วเนี่ยไปดูเรื่องนี้ก่อน
เออ เออ
เอาเด็กมาไว้อย่างนี้ได้ยังไง
ได้ยังไงถูกต้องแล้วเด็กก็ร้องไห้กลับบ้าน
ใช่ครับ
จนพ่อแม่ต้องมารับเดินทางมาจากอุบลบ้างเดินทางมาจากชัยนาทบ้างบอกมารับลูกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยจะให้มาปฏิบัติธรรมอยู่5วัน
ครับ ครับ
สอบก็ไม่ได้สอบนะคะบอกว่ามาปฏิบัติธรรมก็เลยโดนชาวเน็ตเนี่ยต่อว่ายับเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับหลอกเขาแบบนี้ไม่ดีไม่เอานะจ๊ะเบเบ้ <laughs> ไม่น่ารักเลย
<laughs> นะคะก็
ครับ
เราเองคนที่เป็นเรียกว่าคนธรรมดาก็เสพสื่อด้วยความระมัดระวังแล้วก็ดูข้อมูลเยอะๆตอนนี้แบบมีหลายเพจหลายข้อมูลที่เราต้องมาประกอบและประมวลแล้วก็ตัดสินใจในวิจารณญาณของตนเองนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาถึงเรื่องของนายกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีมากมายหลายเรื่องราวนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่อ๋ออย่าลืมค่ะคุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมานะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
จาก FC ก็ส่งมาได้นะเพราะว่าตุน FC มาเนี่ยมา <laughs> เป็นตุน FC ก็ได้นะคะ 4825118 กับความเห็นกับเรื่องราวของวัดพระธรรมกายหรือว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวต่างๆที่เราจะนำเสนอในช่วงที่2เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ ใช่ครับ
กลับมากับล้อปมข่าวช่วงที่2นะคะกับคุณตุลแล้วก็ดิฉันสตกมลค่ะ 4825118 นะคะกับการส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกับล้อปมข่าวในช่วงค่ำคืนนี้กันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของมาตรา 44 ของนายก
ค่ะ ค่ะ
ออกมารัวๆปั๊บ
โอ้หลายฉบับมากเลยอ่านไม่ทันแล้วอ่านไม่ทัน
ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ครับทั้งเรื่องของงานราษฎร์งานหลวง
ค่ะ
งานหลวงก็มีเรื่องของการประกาศแต่งตั้งโยกย้าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าราชการระดับสูงหลายตำแหน่งรวมทั้งองค์กรของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดถึงมาตรา 44 ที่ว่าด้วยการให้พระเจ้าทั้งหลายเข้าไปรายงานตัว
อืม อืม
แต่ว่าเหมือนกับมาตรา 14 เรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ย
ยังไม่ได้
ชักจะแป๊ก
อืม
เพราะไม่มีใครเข้าไปรายงานตัวทั้ง
ใช่
ธรรมชโยและห้าเสือวัดพระธรรมกายเนี่ยไม่มีใครไปเลย
อ่า เออเขากำลังเล่นซ่อนหากันอยู่เขาเลยไปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยปรากฏว่ามีเรื่องใหญ่หวยไปออกที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ ประเทศไทยใช่ค่ะก็มีการเรียกว่าปรับผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยออกจากตำแหน่งรวมถึงคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยให้มีผลสิ้นสุดไปนะคะแล้วก็มีการแต่งตั้งบอร์ดใหม่มาแทนนะคะโดยให้ทางด้านของรองอธิบดีกรมทางหลวงเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่รักษาการของการรถไฟแห่งประเทศไทยกันก่อนนะคะและนอกนั้นก็จะเป็นกรรมการอย่างเช่นคุณวรวิทย์จำปีรัตน์คุณชุนหจิตสังใหม่คุณบวรวงศิลอุดมคือแต่ละคนเนี่ยมาใหม่หมดเลยแล้วก็ให้คุณผู้ว่าการคนเดิมเนี่ยก็คือคุณ
นะครับ ครับ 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 คุณวุฒิชาติกัลยาณมิตร
วุฒิชาติกรมิตรเนี่ยไปอยู่ที่สำนักนายกก่อนมันเป็นเพราะอะไรนะคะ
ครับ น่าสนใจนะ
มีหลากหลายประเด็นที่เขาเหมือนกับพูดออกมากันคุยกันออกมาบอกว่าอันดับแรกนี่ก็คือโครงการรถไฟรางคู่
ครับ ครับ
ที่รัฐบาลพยายามทำเร่งด่วนไปก่อนหน้านี้หลายที่หลายพื้นที่ไม่ได้รับการตอบสนอง
คุณสัตกมล
อ่า
มันมีเรื่องหลายเรื่องที่อย่างที่คุณสัตกมลบอกนะแต่ว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า
อ่า ค่ะ
คุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรมาจากบขส.
อืม อ๋อค่ะ
ถูกไหม บขส.เนี่ยคุณวุฒิชาติเก่งมากนะ
อ่า
พลิกกำไรแล้วก็สร้างสถานการณ์ให้บขส.เนี่ยกลับขึ้นมาเป็นองค์กรชั้นนำเรื่องของความปลอดภัยเรื่องอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืมอืม
ดีขึ้นมาก
แล้วทำไมการรถไฟคุณวุฒิชาติทำไม่ได้
เพราะบขส.เนี่ย รถเนี่ยมีประมาณ8ล้อ
อ๋อ
ต่อคัน แต่
รถไฟ
รถไฟเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยล้อ
ร้อยล้อเออมันเกินความสามารถ
มันเกินความสามารถ 8ล้อเจอเป็นร้อยล้อ
<laughs> เออ
คุณวุฒิชาติรับไม่ไหว
แล้ว
ปัญหาอยู่ตรงนี้
มันเคลื่อนช้าป่ะมันเคลื่อนช้ากว่าบขสป่ะ
นั่นน่ะสิครับ
หรือว่ามันแบบยังไงคือจริงๆแล้วการรถไฟนี่เป็นแดนสนธยานะ
ครับ
ก็ขาดทุนมาตลอดเวลานะคะแล้วก็มีโครงการใหม่ก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่
ครับ
มีผู้รับเหมาต่างๆที่เข้ามาแล้วก็มีเรื่องราวของเห็นบอกว่ามีการไปลงทุนให้ผู้รับเหมาไปซื้อพวกบรรดาอุปกรณ์ทั้งหลายที่การสร้างทางเนี่ยก่อนการรถไฟเป็นคนลงทุน
ครับ ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเอาอุปกรณ์หรือว่ารถหรือว่าสิ่งที่จะต้องไปสร้างทางหรือทางรถไฟเนี่ยกลับมาให้
ครับ
การรถไฟซึ่งมันไม่มีในสารระบบ
อืม
ไม่มีในสารระบบเลย
อ๋อผิดระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็คือ ใช่แล้วมันก็ไปลงทุนให้เขาทำไมจริงๆแล้วคนที่เป็นคนก่อสร้างทางรถไฟเนี่ย
ครับ
คุณจะต้องเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยตนเองแค่เราเอาเงินไปจ้างเขา
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าไปออกทุนให้เขาซื้ออุปกรณ์แล้วก็เอาอุปกรณ์นั้นกลับคืนมาให้การรถไฟจริงๆเพราะอุปกรณ์หลังจากที่ใช้งานหนักขนาดนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่กลับมาการรถไฟเป็นมือสองไปแล้วนะคะ
อืม
เป็นมือสองไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยเห็นความอะไรอะไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยโปร่งใสหรืออะไรบางอย่างเนี่ยก็เลย
อืม ครับ
มีการเปลี่ยนกันยกชุดเลยทีเดียว
อ๋อเอาล่ะตัวเองอาจจะเร่งทำไปหน่อย
ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเจตนาดีก็ได้นะ
อยากจะให้ สำเร็จ ก็ไม่ทราบแต่นี่เรื่องอยู่เรื่องของการสอบสวนแล้วล่ะ
เอ๊ะคุณวุฒิชาตินี่ก็รัฐบาลแต่งตั้งมาแต่แรกอ้าว
ใช่ครับ <chuckles>
ยังไงคะ
อา
ท่านนายกคะท่านแต่งตั้งมาแล้วท่านก็เอาออกเองเลยเหรอฮะโอ้
ครับ ก็ดีครับ จะได้เอาเข้าเอาออกด้วยตัวท่านเอง
แต่เขาจะคนตัวเนี้ยมองรัฐบาลเนี่ยเอาคนเข้าออกเนี่ยเยอะนะหลายที่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
สร้างศัตรูโดยไม่รู้หรือเปล่า
แหมก็จะอาจจะถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนตามหน้างาน
อย่าคิดมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อย่าคิดมากคุณวิชาติอาจจะได้กลับไปดู 8ล้อ
เอาตามความเหมาะสม แต่แล้วเหมือนเดิม
ด้วยตัวเองเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะ
นอกจากเรื่องของการรถไฟ
ค่ะ
ยังมีเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศนี่ก็บอกเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ
ก็เปลี่ยนหลายหลายตำแหน่งแต่ตำแหน่งสำคัญนี่ก็คือว่าอย่างคุณเสกวรรณเมธีเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เป็นอธิบดีกรมสารนิเทศใช่ไหมก็คือเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนี่แหละ
ครับ ครับ
ได้แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนคร้เจนีวา
โอ ครับ
สหพันธรัฐสมาพันธรัฐสวิส
อ๋ออันนี้ก็สำคัญนะ
แล้วคุณธานีทองภักดีที่เคยเป็นเนี่ยย้ายออกมาละแล้วมาดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงก็คือมาอยู่ในกระทรวงแทน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มีหลายตำแหน่งมากแต่ว่าตำแหน่งสำคัญคือเนี่ยว่าคุณเสกไปอยู่ที่สวิสแล้ว
อืม แล้วใครจะมาแทนคุณเสก
ก่อนนี้นะก็มีคุณบุษดีสันติพิทักษ์ได้พ้นจากตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสารนิเทศแทนนะคะ
ครับ ครับ นี่นะครับดังนั้น
โอ้เยอะจังเลย
ตอนนี้คุณเสกเองเนี่ยก็จะไปอยู่กับทางสหประชาชาติเป็นปากเป็นเสียง่
ก็ช วยเป็นปากเป็นเสียง
ช่วยดูกันหน่อยหรือว่ามีข่าวอะไรที่เขาไปลงกันแย่ๆเนี่ยคุณเสกช่วยแก้ข่าวให้หน่อยเช่นพัทยาเมืองขายเซ็กส์อันดับหนึ่งของโลก
อันนี้อายนะ แต่จริงถามว่าความจริงเป็นยังไงคะคุณตูน
ถามจริงถามว่าเขามีขายเขาก็มีอยู่ ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงเอ๊ะแล้วผมรู้ได้ยังไงว่าแพง
<laughs> คุณไปบ่อยเหรอคะ
<laughs>
<laughs> คุณไปบ่อยใช่ไหมคะไม่แต่จริงๆมันต้องยอมรับว่าพัทยาถ้ามองในสายตาคนไทยเองก็เป็นเมืองที่มีทั้งเรื่องของยาเสพติดเรื่องของสถานบันเทิง
ครับ ครับ คุณจะไปไหว้พระพัทยาไหม
ขายบริการไม่ไปอะ
คุณก็ไม่ไปไหว้พัทยาคุณทำอย่างอื่น
ไปอะ ใช่เอ้ยไม่ทำอะไรเหรอ
ไปเที่ยวดูไป
เอาไปทะเล
บรรยากาศสีสัน
ใช่ค่ะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ต้องแก้ภาพลักษณ์โดยด่วนนะเป็นเมืองที่ไปปรากฏว่ามีการพูดถึงในจากเว็บไซต์ของ
ครับ
Mirror นั่นเองของสื่ออังกฤษบอกว่าเมืองนี้มีโสเภณี
ครับ
2.7 หมื่นคนโอ้โหนี่เขา มานับเลย
นับหัวไง <laughs> เขาไม่เดินนับหัว
นับรายหัวเลยใช่ไหม
ขนาดเรายังไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
เดลิมิเรอร์รู้
มีเร่อรู้ค่ะบอกว่ายกสโลแกนว่าคนดีไปสวรรค์คนชั่วไปพัทยาดูมันทำโกรธนะเนี่ยเราเป็นคนเราโกรธนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทำยังไงคุณตูนวิธีการแก้ปัญหาทำยังไง
ครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
ต้องสร้างภาพลักษณ์ไหม
รายงานบอกว่าแค่พัทยาเมืองเดียว ผู้ขายบริการทางเพศ1คน
ค่ะ
ต่อคนปกติ5คนอ่ะ
1 ต่อ 5เลยเหรอ
1 ต่อ 5คือคุณเดิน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 อยู่เนี่ยนะครับมีผู้ขายบริการทางเพศ1คนจาก5คนนับไปเลยหย่อมนี้5คนนี่5คนนี่5 คน
โอ้ย ตายดิฉันไปเดินดิเขาจะคิดว่าฉันเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
<laughs> เกินวัยแล้ว
เกินไปแล้ว
<laughs> คุณต้น
ครับ
อย่างนี้เขาบอกว่าอย่างยกทัพขึ้นบกอย่างกองทัพสหรัฐนาวิกโยธินทั้งหลายเนี่ยเวลาเขามาพักพัทยานะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีบรรดาผู้หญิงไทยไงฮัลโหล ไปฮัลโหลอย่างเงี้ยแล้วเขามาเป็นเท่าไหร่กี่คนเขามาเป็นพันๆ
ครับ ครับ
เราก็ไปต้อนรับนี่ก็ภาพนี้ก็ไม่ดีแล้วใช่ไหมคะแล้วบรรดาที่เป็นสถานเริงรมย์ในพัทยาที่แบบมีที่ชกมวยมีบาร์
ใช่ครับ ครับ
เหล่านี้ก็มีผู้หญิงทั้งนั้นเลยมีบาร์อโกโก้อย่างเงี้ยป้ายโฆษณาโปรโมทเซ็กเนี่ยโจงครึ่มเลยทีเดียวถ้าคุณไม่อยากให้พัทยาเป็นแบบนี้ต้องเรียกว่า
ครับ
re อะไรนะ
rebrand
rebrand ทำยังไง
แล้วก็จริงๆนอกเหนือจากการ
คุณตูนแนะนำซิ
rebrand แล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องจริงๆแล้วพัทยาเองเนี่ยมีจุดท่องเที่ยวสำคัญหลายจุดนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่นับว่าเราคงจะไม่ไปไหว้พระแต่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมี
อืม อืม
เมืองจำลอง
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ
มากมาย
เป็น entertainment แล้วก็มีอัลคาซ่ามีทิฟฟานี่แล้วก็ยังจะมีโชว์ใหญ่ๆอีกหลายโชว์
ข้าม ใช่ช้างเชิงเขาก็ไปเปิดที่นั่นกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญข้ามเกาะไปด้วยใช่ไหมข้ามไปเที่ยวเกาะก็ได้มีเรือรับส่งตลอดเลยนะคะซึ่งเหล่านี้ไปดูป้ายทั้งหลายเนี่ยที่มันแบบว่าโอ๊ยเนี่ยเต้นรูดเสาตรงนั้นนะคะโปรโมทเซ็กโชว์ตรงนี้นะคะมีหญิงมาดูแลนุ่งน้อยห่มน้อยเนี่ยต้องสางไปให้หมด
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญคือพัทยามีมาเฟีย เราต้องรู้มีมาเฟีย
ครับ
ด้วยนะคะเป็นแหล่งมาเฟียของบรรดาชาวต่างชาติที่มาฝังตัวอยู่นานมากแล้วนะคะอันนี้ก็สำคัญที่สำคัญคือไม่ได้มีสาวประเภทหนึ่งอย่างเดียวที่ขายบริการสาวประเภทสองก็ขายบริการเหมือนกันเขาบอกว่าอย่างนี้เราทำให้เมืองพัทยาเป็นเมืองขายบริการถูกต้องโสเภณีถูกต้องตามกฎหมายดีไหมคุณตูนว่า
ครับ ไม่ดีครับไม่ดีครับอะไรที่อยู่ในมุมมืดเราก็ควรจะต้องจัดการอย่างมีระบบแต่ว่าอย่าเอาออกมาข้างหน้าอย่างเช่นตอนนี้
ไม่ดีนะคะ ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ ถูกกฎหมายแต่ป้ายเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่ได้นะ
แล้วทำไมคุณไม่ดูแล
ครับ
แบบทางด้านเมืองพัทยาต้องดูแลสิ่งเหล่านี้และที่สำคัญคือปัญหาก็คือค้ามนุษย์
ครับ
นะคะปัญหาเด็กจรจัดปัญหาคนไร้บ้านเยอะมากเลยพัทยาต้องช่วยกันแก้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
อีกเรื่องนึงที่ติดอันดับโลก
อันดับโลกเหมือนกันอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับเมืองไทยรถติดอันดับหนึ่งของโลกในเวลาเร่งด่วน
เร่งด่วนใครเป็นคนตรวจสอบ GPS
ครับ
อี GPS ที่เราใช้ทุกวันนี่แหละนะคะ
อันนี้คือไม่ได้เป็นการสอบถามใช้แบบสอบถามอะไรแต่นี่คือ GPS ระบุเลย
ใช่
ใช้ดาวเทียมตรวจเลยบอกเวลาเร่งด่วนเนี่ยรถมันไม่ขยับ ถามว่าจะเถียงไหม
มันเถียงไม่ได้
ก็เถียงไม่ออก
เพราะมันมาจากดาวเทียมใช่ไหมคะ
ครับแล้วใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
เขาบอก
<laughs> จะเถียงยังไง
<laughs> เราจะกดแล้วเราก็ใช้ GPS นะอาจจะไปตรงนี้รถติดกี่นาทีมันจะคำนวณให้เลยนะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็ใกล้เคียงมากกับสิ่งที่เราคำนวณไปนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองที่ติดมากเลยนะไม่ใช่
ครับ
ที่ติดแบบทั้งวันเนี่ยไม่ใช่ที่เมืองไทยนะ
ที่ไหนครับ
อินโดนีเซีย
อ๋อ
รถติดทั้งในเมืองนอกเมืองติดหมด
ครับเรายังดีเวลาออกสายออก
ยังไม่ติดแต่นี่เขาเอาแค่ไม่เอาแรงด่วนมาพูดนี่เราก็เสียหายละมีอันดับที่2ด้วยนะคะ
ดึกออกเช้า ถ้าไม่ช่วงเร่งด่วน ครับ ครับ
อิสตันบูลของตุรกีค่ะเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ30นาทีแต่ตอนเร่งด่วนใช้เวลา1ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็บอกโอ้นี่มันน้อยไปเลย1ชั่วโมงของอิสตันบูลน้อยไปอันดับที่ 3เม็กซิโกซิตี้ค่ะอันดับที่4คือมอสโกอันดับที่5เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะรัสเซียอันดับที่6บูคาเรสต์โรมาเนียอันดับที่7นครชงซิ่ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อันดับที่8เมืองเซินเจิ้นของจีนแล้วก็อันดับที่9กวางโจว10จูไห่อุ้ยนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย7 8 9 10เนี่ยจีนเอาไปกินเลย
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่ง
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับทางคุณจรัญกมลครับ ในรายงานเนี่ยระบุแบบตบหัวรูปหลังก่อนแล้วค่อยตบหัว
รูปหลัง
บอกว่ากรุงเทพถึงแม้ว่าจะมีระบบขนส่งมวลชนที่ใหม่เอี่ยมมีบริการเรือโดยสารในแม่น้ำมีเครือข่ายลำคลองแต่ที่นี่ยังประสบกับปัญหาการจราจรที่เลวร้ายที่สุดในช่วงเลิกงาน
ใจร้ายอ่ะ
นี่คือรูปหัวก่อนแล้วค่อยตบทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกรุงเทพมหานครบอกว่าขอเงิน
ตบหลัง
ของงบ 27,000 ล้าน
ทำอะไรมั่ง
จะแก้การจราจรทั้งระบบ
เอางั้นเลยเหรอ
ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ 27,000 ล้านเนี่ยกรุงเทพจะเอาไปแก้ยังไงแต่ถามใจผมตอนนี้นะถ้ากรุงเทพเนี่ยมีกล้องให้ครบทุกจุดใครทำผิดกฎจราจรเนี่ยนะครับ
จับเลย
ลงโทษตามกฎหมายให้ถึงที่สุดตอนนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าไอ้
กล้อง
กล้องเนี่ยนะครับ
ก็ไม่ดี
พอดีมั่งเสียมั่งแล้วพอถ่ายไว้เนี่ยนะครับคุณจักรมณรู้ไหมอย่าไปบอกที่ไหนถ้าไม่จ่ายเนี่ย
อะไร แล้วคุณ
ตำรวจไม่จับนะ
อ้าว
เพราะกล้องของจราจรไม่ลิงก์กับขนส่ง
เอาแล้วกัน
ถ้าไม่จ่ายเนี่ยก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ประวัติยังไม่ลิงก์ก็คุณจะไปต่อทะเบียนอะไรตามปกติ
ทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
อันนั้นนะสิอันนี้ฝากไว้
ไปแก้ปัญหาเรื่องกล้องที่มันลิงก์กันก่อนดีไหม
นะครับ ให้ทั้งระบบก่อนนะครับเอาละครับหมดเวลาแล้วนะครับ
ดีค่ะค่ะเอาละค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนนอนหลับฝันดีกับล้อปมข่าวกับเรานะคะฝันของเราสองคนด้วยก็ได้ค่ะสำหรับคืนนี้และพรุ่งนี้
ครับ
4 ทุ่มเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ